Hello student, welcome to online English classes for Primary 6 อนุบาลหนองป่าครั่ง School. Topic: What do you want to be? By Teacher อรชา ศรีเที่ยง Objectives วัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ นักเรียนพูดและเข้าใจความหมายของอาชีพต่างๆ ตลอดจนการถามเพื่อนถึงอาชีพที่ต้องการจะเป็นในอนาคต และบอกอาชีพที่ตนอยากเป็นในอนาคตได้ Occupation Occupation อาชีพ Teacher Teacher ครู Doctor Doctor แพทย์ Student Student นักเรียน Farmer Farmer ชาวนา Cook Chef Cook Chef คนทำกับข้าว หรือพ่อครัว Artist Artist จิตรกร Nurse Nurse พยาบาล Singer Singer นักร้อง Barber Barber ช่างตัดผม Policeman Policeman ตำรวจ Dancer Dancer นักเต้น Fisherman Fisherman ชาวประมง Vendor Vendor คนขายของ Fireman Fireman นักผจญเพลิง Soldier Soldier ทหาร Photographer Photographer นักถ่ายรูป Postman Postman บุรุษไปรษณีย์ Dentist Dentist ทันตแพทย์ การถามเกี่ยวกับอาชีพที่อยากเป็นในอนาคต เราจะใช้คำถาม ดังต่อไปนี้ What do you want to be in the future? หรือ What do you want to be? สำหรับประโยคคำถามที่ใช้ว่า What does he หรือ she want to be in the future? ใช้ในความหมายที่ต้องการทราบว่าบุคคลอื่น อยากเป็นอะไรในอนาคต What do you want to be in the future? I want to be a teacher. คุณอยากเป็นอะไร ฉันอยากเป็นครู What do you want to be in the future? I want to be a doctor. คุณอยากเป็นอะไร ฉันอยากเป็นหมอ What does he want to be in the future? He wants to be a farmer. เขาอยากเป็นอะไร เขาอยากเป็นชาวนา What does she want to be in the future? She wants to be a cook. ผู้หญิงคนนั้นอยากเป็นอะไร ผู้หญิงคนนั้นอยากเป็นคนทำอาหาร What does he want to be in the future? He wants to be an actress. เขาอยากเป็นอะไร เขาอยากเป็นจิตรกร Exercise ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนฝึกทบทวนเกี่ยวกับเรื่องอาชีพอยู่ 19 ข้อนะคะ ตัวอย่างในการทำก็คือ ทุกข้อจะมีรูปภาพและมีช้อยให้นักเรียนเลือก ให้นักเรียนเลือกคำตอบให้ตรงกับรูปภาพนะคะ